And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผมนี่เป็นคลิปที่ 3 ของช่องนี้แล้วนะครับ เป็นช่องที่ผมทำขึ้นเพิ่มเติมจากช่องหลักbomzaghi4นะครับเพื่อรองรับการลงคลิปรีวิวนักเตะที่ลงช่องหลักไม่หมดนะครับรวมถึงแนวทางการอัพนักเตะบางคนที่อาจจะไม่ได้รีวิวแบบเต็มๆฉบับเต็มๆนะฮะก็มาทำคลิปสั้นๆบอกนะครับคลิปนี้เนี่ยผมทำ full นาโปลีไว้นะครับหลายคนได้ติดตามการเปิดแพ็คของผมก็น่าจะทราบนะครับว่าผมเริ่มทำ full นาโปลีไว้นะครับแล้วก็ผมเปิดได้โลซาโนนะครับเฮอร์วิงโลซาโนนะครับดีโลเซนโซแล้วก็อเล็กซ์เมเลตนะครับที่ผมเปิดแพ็ควันจันทร์ไปนะครับเพิ่นว่าผมเปิด Showtime โอซิมเฮนได้ไง ก็เลยมาทำ full นาโปลีซะเลยนะครับ คลิปนี้จะมาสอนแนวทางการอัพเฮอร์วิงโลซาโนนะครับปีกขวาของนาโปลีที่อยู่ในแพ็คของ Club Selection นาโปลีวันจันทร์เนาะผมอาจจะอัพอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมาทำคลิปบอกเผื่อบางคนจะมีบางท่านที่อยากจะอัพตามหรือว่าเปิดได้ตัวนี้นะครับ อยากจะเล่นหรือเอ๊ะกด auto มันดีหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่เป็นร่างพิเศษร่างแรกของโลซาโนในเกม eFootball เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะเขามีตัว standard อยู่เป็นนักเตะระดับ 4 ดาวนะ ถ้าตัว standard นะครับทำตันได้สูงสุดตัว standard โรมานัสเนี่ยอยู่ที่ 92 นะครับ ส่วนร่างพิเศษร่างนี้เป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมทำได้สูงสุดอยู่ที่ 96 ยืนปีกขวานะครับแล้วก็ปีกซ้ายได้ แต่ว่าเท้าหลักของเขาคือเท้าขวานะครับ ถ้าเอาเล่นปีกขวาตามตำแหน่งหลักของเขามันก็จะเป็นแบบเล่นเล่นเปิดโหม่งนะฮะ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือว่าเขาไม่มี skill pinpoint crossing นะครับ ก็เป็นการรีวิวค่าพลังไปด้วยในตัวแนวทางการเล่นการอัพไปด้วยในตัวแล้วกันนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เชิงแบบสอนการอัพอย่างเดียวเนาะ เรามาวิเคราะห์ความสามารถของนักเตะไปด้วยในตัว แต่ผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปแบบนี้นะครับ เนี่ยไม่มี pinpoint crossing นะครับ ถ้าเล่นปีกขวาไม่รู้ว่าเปิดแม่นหรือเปล่านะ ค่าพลังการเปิดเนี่ยก็สีแดงแป๊ดอยู่ อันนี้แบบเวล1ยังไม่ได้อัพนะฮะ อัพไปก็ประมาณสีส้มอ่ะ70 บวกนะครับ ก็คือไม่ได้เก่งเรื่องเปิดด้วยนะครับ แต่มาเล่นปีกขวาแบบนี้มันอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะ แต่ทางซ้ายเนี่ยคือถ้าเกิดใครมีคาวิชาอยู่แล้วนะครับ คาวิชานี่ก็คงต้องจองฝั่งซ้ายอยู่แล้ว หรือถ้าเกิดใครเปิดได้คาวิชาในแพ็ควันจันทร์นะครับที่ผมแนะนำแนวทางการอัพไปแล้วนะ ถ้าคาวิชาร่างนั้นเนี่ยมันสามารถเล่นได้ perfect ทั้ง 2 เท้านะ ไม่เหมือนร่าง standard นะครับร่าง standard เนี่ยอ๋อตอนนี้ร่าง standard ของคาวิชานี่คือ 44 perfect ทั้ง 2 อย่างแล้วนะร่าง standard แล้วก็ร่างนาโปลีล่าสุดนะร่าง Club Selection ล่าสุดเนี่ยก็ perfect ทั้ง 2 เท้าแล้วนะครับเนี่ย regularly กับ very high นะ แต่ถ้าเกิดใครเปิดได้ร่างพิเศษก่อนหน้านี้นะ Player of the Week เนี่ยอันนั้นจะเป็น 1-3 นะครับ อันนั้นเล่นได้ไม่ทั้ง 2 เท้านะครับ ถ้าเกิดใครมีร่างใหม่นะฮะอาจจะสลับคาวิชาไปเล่นเป็นปีกขวาก็ได้นะครับ แล้วก็เอาโลซาโนมาเล่นเป็นปีกซ้ายจะดีกว่าไหม อันนี้ต้องลองเล่นดูนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคาวิชาเล่นได้ทั้ง 2 เท้า ถ้าเกิดใครทำ full นาโปลีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำ full นาโปลีผมว่าโลซาโนเนี่ยเล่นปีกซ้ายน่าจะเหมาะกับปีกขวาด้วยซ้ำนะ เออ แบบตัดเข้ามายิงจะดีกว่า แต่ก็ไม่มี skill ยิงอะไรมากนัก skill ปั่นก็ไม่มีนะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่ แบบว้าวอะไรมากนะโลซาโน่กลางๆนะครับแต่ผมจะอัพอยู่แล้วผมก็เลยอัดคลิปแนวทางการเล่นการอัพวิเคราะห์ค่าพลังให้ดูไปด้วยในตัวเลยแล้วกันครับเพราะยังไงผมก็อัพอยู่แล้วแหละทำ full นาโปลีนะอ่ะอัพเลยแล้วกันนะอัพให้ตันไปเลยทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ 96 นะครับโลโบนัสแล้วนะปาเข้าไป นี่พออัพเสร็จนะครับก็เดี๋ยวกด auto นำทางเหมือนเดิมนะครับปึ๊บป้าบเข้าไป เราจะได้ overall rating อยู่ที่ 93 ยังไม่รวมโบนัสนะครับ ข้างในนะฮะ จริงๆ ball control จะทำเป็น 90 ได้ไหมไม่ได้แต่ว่าผมว่าไปเน้นที่ความเร็วดีกว่าไหมเนี่ยคุณดูฮะขนาดเราอัพแล้วนะครับ อันนี้ก็แบบกด auto นะไอ้ low pass lofted pass ก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะ 71 73 นะครับ แล้วก็ดูที่ความเร็วนะครับ speed เนี่ย 89 กับ speed ต้น 88 นะครับสำหรับการอัพโลซาโน่เนี่ยผมว่าเราสามารถเลือกได้ 2 แนวนะแนวก็คือว่ามันแนวความเร็วอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะอัพ speed speed กลาง speed ปลายหรือ speed ต้น จะอัพ speed หรือ speed ต้น จะเน้นที่ speed หรือเน้นที่ speed ต้น เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่สามารถทำให้ทั้ง speed และ speed ต้นเนี่ยเป็น 90 สีเขียวเข้มทั้ง 2 อย่างได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวค่าพลังมันจะตกลงมาที่รวมโบนัสอยู่ที่ 95 ไม่ถึง 96 นะครับ เพราะฉะนั้นเลือกได้ 2 อย่างนะ คุณอยากจะเพิ่ม speed เป็น 90 หรือเพิ่ม speed ต้นเป็น 90 นะครับ สมมุติว่าอยากจะเพิ่ม speed เป็น 90 นะครับ สิ่งที่จะต้องลดนะฮะก็คือนี่เลยติ่ง Aerial Strength นะครับผมอากาศยานมันล้นมาแต้มหนึ่งนะเอาออกไปนะครับป้าบตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องไปลด shooting ออก shooting คือจบสกอร์เนาะไม่กระทบนะไม่กระทบนะยังเป็นสีส้มอยู่นะฮะจบสกอร์ก็ลูกโค้งนะครับเนี่ยก็ยังเป็น 70 ไม่ได้ตกไปสีแดงนะฮะลด shooting ลง1นะครับแล้วก็ลด passing ลง1นะครับนี่ลูกเปิดสั้นเปิดเลียดเปิดยาวก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับเราจะได้ point ขึ้นมา 3 นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ที่ lower body strength นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับเอาผิดผิดผิดอันนี้ dribbling นี่ฮะอันนี้นะฮะ lower body strength นะครับจาก 8 เป็น 9 นะครับปึ๊บ speed ก็จะกลายเป็น 90 นะ อันนี้คือถ้าเกิดเราเลือกที่จะอัพ speed เป็น 90 สีเขียวนะครับผมสีเขียวเข้มมานะ overall ได้ 93 เดี๋ยวจับลงทีมโรโบนัสถ้าแบบนี้มันจะเป็น 96 เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือแนวที่ 1 ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะอัพ speed เป็น 90 นะครับกดยกเลิกก่อนกด auto ใหม่อีกรอบนึงนะมันจะเป็นการ auto อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ถ้าเกิดเอ๊ะผมไม่ชอบ speed อ่ะผมชอบ speed ต้นมากกว่า จังหวะปีกเนี่ยกระชากความเร็วตอนกระชากจังหวะออกตัวจะทำให้โอกาสหลุดวิ่งแล้วหลุดได้ง่ายกว่า speed speed มันต้องเป็นจังหวะที่เราวิ่งไปด้วยความเร็วสักระยะหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่ speed ต้นอ่ะบางคนชอบแตกต่างกันนะ ถ้าใครที่จะอัพ speed ต้นหรือ acceleration มันคือ dexterity นะครับเราต้องการ dexterity อีก2 point เลยอ่ะคุณก็ต้องไปลดเหมือนเดิมนะฮะ shooting ลดลงเหลือ1นะครับ passing ลดลงเหลือ3นะshooting ลดลงเหลือ3 passing เหลือ3นะครับแล้วก็ไอ้ aerial strength เนี่ยต้องใส่ต้องลดอยู่แล้วนะอันนี้มันเป็นติ่งนะครับมันไม่พอนะ3แต้มมันไม่พอนะครับเนี่ยเราใส่ dexterity มันจะเป็น 89 เท่านั้นนะครับถ้าคุณอยากจะให้เป็น 90 นะครับเราต้องไปลดที่ dribbling ด้วยอ่ะ dribbling ตอนนี้มันก็ 88 87 82 ถามว่าลดได้ไหมได้ มันก็ยังเป็นสีเขียวอ่อนอยู่นะครับผมได้ point มา 3 นะ แล้วก็ไปใส่ที่ dexterity เพิ่มจาก 9 เป็น 10 เนี่ยมันจะได้ speed ต้นเป็น 90 นะครับอันนี้ก็จะได้เป็น 93 จับลงทีมโรโมนัสก็จะเป็น 96 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือก speed ต้นโอเค เรื่องของจังหวะการออกตัวมันดีขึ้นนะค่าพลังสเกลมันเป็นสีเขียวเข้มอีกระดับหนึ่งนะครับ แต่สิ่งที่เราเสียไปก็คือเราเสีย dribbling ไปด้วยนะครับ การเลี้ยงบอลไปด้วยนะฮะแทนที่เราจะเสียเรื่องของการยิงแล้วก็การส่งบอลอย่างเดียวนะครับ นี่ต้องไปเสีย dribbling ด้วยเพื่อจะเอา speed ต้นนะ ก็ได้ 2 แนวนะครับ เนี่ยถ้าเกิดใครจะเอา speed ต้นก็ต้องตามนี้นะครับ 3 3 8 18 นะนี่คือ speed ต้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าผมเสียดาย dribbling ว่ะ ผมจะเอาที่ speed แล้วกันนะฮะ ผมแนะนำ2แบบแล้วกัน 2 แนวแล้วกันเผื่อบางคนเป็นตัวเลือกนะครับ ผมกด auto ใหม่นะ ย้อนค่าใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะลดที่ Aerial Strength ออก อันนี้ลดออกแน่นอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับหรือคุณจะกด auto ไปได้แล้วคุณก็ลด Aerial Strength ไปใส่ค่าทีมแล้วแต่นะ ผมก็อธิบายข้อดีข้อเสียในแต่ละแนวแล้วกันนะครับผมจะลด Aerial Strength ออกนะครับ แล้วผมก็ลด Shooting นะออกไปนะครับ แล้วก็ Passing ออกไปนะฮะ เป็น 3-3 นะครับ ได้ point ขึ้นมา 3 ใช่ปะผมก็ไปใส่ที่ lower body strength นะครับปึ๊บตึงตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น speed 90 ในขณะที่ dribbling เราไม่เสียมากกว่านี้นะครับก็จะเป็น overall 93 นะครับ จับลงทีมโดโมนัสก็จะเป็น 96 เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ตามนี้นะ ผมจะเอาตามนี้นะครับ ไปเลย ตัวรุกไม่ต้องอัพค่าทีมนะ ผมไม่เน้นอัพค่าทีมนะครับ เนี่ยจับลงทีมโรโมนัสก็จะเป็น 96 นะครับ ประมาณนี้สำหรับโลซาโนส่วนการเอาไปเล่นเนี่ย คุณจะเล่นซ้ายเล่นขวาก็ต้องลองเล่นดูนะ อันนี้ผมเป็นคลิปแนววิเคราะห์ความสามารถวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของนักเตะแล้วก็แนวทางการอัพในแต่ละแนวแล้วกันนะ ผมไม่ได้ลองเล่นให้ดูแล้วกันนะประมาณนี้สำหรับแนวนี้นะครับ ใครเปิดได้แล้วก็อยากอัพตามก็หรือไม่อัพตามจะกด auto ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผมเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจของคุณนะครับผมอีก 2 ตัวถ้าอยากรีวิวอยากให้สอนอัพแนวทางการอัพอีกนะครับที่ผมเปิดได้นะดีโลเซนโซแบ็คขวากับอเล็กซ์เมเลตเนี่ยผมว่าผมต้องอัพแน่นอนแหละเพราะว่าผม
Seen a lot of change,
ทำ full นาโปลีไว้นะครับแต่ไม่รู้จะมี คนดูอยากดูหรือเปล่านะฮะถ้าไม่อยากดูก็คอมเมนต์ได้นะครับ
been through a lot of pain.
สำหรับดิโลเซนโซกับอเล็กซ์เมเลตนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ
Some things are not the same as they were a year ago.
ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องบอมส กี้รีวิวนะฮะช่องนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
But all will be okay.
ก็จะมีคลิป
I move on each and every day.
แนวเนี้ยนอกเหนือจากช่องหลักนะครับไปแล้วครับ บ๊ายบายสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด
The past is where it stays,
#รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.